สิ่งที่เรารักที่สุด จะทำลายเราได้มากที่สุด ธรรมชาติของจิตใจ มันชอบสบาย มันรังเกียจความลำบาก เขาเรียกว่าชอบสุขเกลียดทุกข์ นี่แหละธรรมชาติของใจ ชอบสุขเกลียดทุกข์ แต่พระพุทธองค์ตรัสเรื่องทุกข์ หลวงตาพูดว่าความทุกข์เป็นเหมือนสวนดอกไม้ของพระอริยะ ท่านบอก พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นเห็นธรรม หากจะว่าด้วยหลักธรรมต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ เป็นสิ่งแรกเลยที่ควรเห็น ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ แสดงว่าทุกข์นี้ต้องเป็นของดีแหละ นะ แต่ทำไมเรารังเกียจทุกข์ เรานี่หลบทุกข์อยู่เรื่อยเลย ไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน หลบไปไหนก็ไม่พ้นหรอกนะ ไม่มีทางพ้นความพลัดพรากไปได้ เนี่ย นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ระวังให้ดี สิ่งที่เรารักที่สุดนะจะทำลายเราได้มากที่สุด นะ ความพลัดพราก นะ สิ่งไหนไม่รักนี่เราไม่ได้สน ไม่ได้มีผลต่อจิตใจเรามากหรอก เหมือนมะม่วงเนี่ย ลูกเน่านี่โยนทิ้งได้อย่างง่ายเลย ลูกที่มันเน่า นะ ไอ้ลูกที่มันสวยๆ งามๆ ไม่เน่านี่ ยากที่จะทิ้ง เสียดาย นะ เหมือนของไม่ดีนี่ทิ้งง่าย ของดีทิ้งยาก สิ่งที่เรารักที่สุด จะทำลายเราได้มากที่สุด เพราะเราหนีความพลัดพรากไม่ได้ นะ เราหนีความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เมื่อก่อนก็หนุ่มกว่านี้ สาวกว่านี้ นะ พอผ่านวัยผ่านเวลามา ผ่านลมหายใจเข้าออกมา นะ แต่ละครั้งแต่ละครั้ง มันใกล้ความตายเข้าไปทุกครั้ง